ปราพูดอว่าแล้วบรรยากาศวันนี้เปกการามาทงานบีเฟสตาโอ้จริงๆแล้วมาวันนี้คือคนเยอะมากเลยเนาะใช่ครับเห็นว่าเขาต้องฝนตกด้วยเขาก็ย <ๆ S 2> ังดีใจที่มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ครับครับผมก็ <ๆ S 2> รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอีกงานหนึ่งที่แฟนคลับของเราก็ช่วยให้กำลังใจใ<ช>พวกเราและทางบีเฟสตาด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าเราสองคนก็เป็นคนที่ใช้ัวล์ของบีเฟสตาอยู่แล้วเพราะความรวดเร็วของมันความสบายในการใช้และก็ความสะดวกของมันนะผมก็เลย มันเป็นออปชันที่เรารู้สึกว่าเราใช้ได้ง่ายเราพบพกในรถเราใช้ได้ตลอดเวลาเลยครับก็บอาไปใช้สารเดินทางไปต่างประเทศเป็นแฟนบิ๊กซิ้งอันนี้เป็นสิ่งิ์สำคัญเลยใช่ครับมีครั้งนึงผมจำไม่ได้ผมไปแฟนบิ๊กญี่ปุ่นก็คือตอนนั้นผมมาลิมออฟเพลนซิ่งไปแล้วผมคิดใจว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะที่แบบว่ามันจะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไปเซเว่นครับอกแล้วก็ไปซื้อบิ๊กเซ้ามาใช้ก็ตอบโจทย์มากก็ตอนนั้นมีงานแฟนบิ๊กต่างประเทศสี่วันติดก็ได้ใช้สี่วันติดเลยครับ าอย่างจนี้เพื่อออาจจะได้ไปรัทุน,นหรือกำาังเปการที่อยากจะมาใชายอย้อะไรครับผมก็ขอฝาก Bifesta m i c e l l a Cleansing Sheet ด้วยนะครับผมก็ตัวหนึง่งหนึ่ง product ที่พวกเราสองค,คนใช้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิงทีดดีจริงๆก็เลยอ,เอยากจะลองมานำเสนอให้ทุกคนล,ล,ลองใช้กันนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับพูดถึงแฟนมิทติง้งเราก็แฟนมิทติง้งร่มมาแล้วหนึ่งรอบไป้ยงไงคะโดนธรรมชาติก็ล่าสุดก็โดนภัยธรรมชาติไปครับผมเราสองคนจริงแล้วต้องไป แต่มีทิ้งที่ฮ่องกงเมื่อวันที่3 4 5กันยามาแต่ว่าดันตัวไต้ฝุ่นระดับ10ไปซึ่งเป็นรอบแรงที่สุดในหลายปีเลยก็ไฟโดนแคนเซิลทุกอย่างโดนแคนเซิลหมดเลยครับผมเป็นยังไตอนน,นั้นคนไทคกับเขาย,า,า,ยา,ยายังไงนะครับกับปัญหาที่เราที่เราติดต่อไปยังไงบอกผมคือจริงๆแล้วตอนนั้นเราก็แบบเห็นข่าวเนาะก็กังวลกันอยู่แล้วเพราะเห็นแบบเฮ้ยมันเบอร์5ขึ้นไปเบอร์6เบอร์6ขึ้นไป7 8 9เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะไปกันได้จริงหรอวะแล้ววันวันสองวันก่อนไปก็ ความกังวลของพวกเราก็ได้กลายเป็นจริงก็คือไม่ได้ไปกันจริงๆครับผมมีผู้ใหญ่ก็บอกว่าปิดปัญหาไม่ได้ไปใช่ด้วยความที่ไฟถูก cancel ด้วยอะไรที่ถูก cancel เนอะก็ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆแหละมันเป็นภัยธรรมชาติมันนอกเหนือการพวบคุมของทุกคนเนาะในพูดคุยกับทางแฟนคลับทั้งฝั่งโน้นว่ายังไงบ้างครับก็เสียดายกันครับผมก็ได้ดูในทวิตเตอร์ได้ดูในอะไรก็ มีแต่คนเสียายครับแต่เขาก็เข้าใจกันว่าแบบมันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายจริงๆนอกจากที่ไฟเราไปแล้วอันตรายด้วยการที่พวกเขาออกจากบ้านมันก็อันตรายสำหรับเขาด้วยนะตอนนี้ไได้บอกอะไรพวกเขาไปแต่เราบบรู้ส่งความรู้สึยไงเป็นจริงๆแล้วเราสองคนก็เป็นห่วงคนทางนน้นมากนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลกันเองกันด้วยนะครับผเพราะว่าคือภัยธรรมชาติเนาะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับอันตรายแต่พอมันซาแล้วมันก็ อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีใจก็อย่างน้อยทุกคนปลอดภัยเซฟครับผมยังไงเดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็ได้ไปหาทุกคนแน่นอนอ่าใช่คือพ็อปมีไม่ได้ถูกแคนเซิลครับมีถูกเลื่อนเฉยๆใช่ครับดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับก็แฟนๆฮ่องกงก็ยังได้เจอพวกเราแน่นอนการเมืกานมันมันเลื่อนชัดเจนหรือยังครับอ๋ออันเรื่องนี้เราสองคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครังไงผมต้องอยู่ที่ทางผู้จัดงานแล้วก็ทางเออ่ ทางเจมี่ใช่ทางค่ายเราว่าเขาจะจัดงานออกมาอีกทีเป็นยังไง <c oughs> ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ อย่างมูลค่าที่เราเปรียบงานไปก่อนหน้ามีมีความเสียหายต่างๆเกิดขึ้นไหมครับคนจะทราบหรือไม่ใช่ก็ก็คงมีแหละครับผมแต่ว่าทางนี้เราก็ไม่ทราบกันจริงใช่เรา่ทราบใช่ครับจะเป็นส่วนของต้นหลังซ้อนใช่ครับเรื่องของต้นหลังกับใช่ใช่ครับผมแต่ว่าในพาร์ทของพวกเราเราก็ทำไปเต็มที่ครับแต่เร็วๆนี้จะจับเต็มแล้วใช่ทีนี้ใช่ก็สักเสาร์อาทิตย์นึ่งเลยครับเร็วๆนี้เราพวกเราก็อยากไปให้มันเร็วที่สุดเนี่ยแหละครับผมไม่อยากทิ้งช่วงไปนานเดี๋ยวคนอื่นจะคิดถึงเราเออ แต่เดี๋ยวไปอีกสองสามวันนี้จะอาทิตย์หน้าจะมีงานใหญ่ของของท้อต้นสังกัดอ่าใช่ครับผมจะมี g m เ v ็มทีแฟนเดย์อิงแคคอกครับผมใช่ครับผมวันที่เท่าไหร่นะวันที่24กันยายนนี้นะครับผมก็ใกล้ๆนี้เองที่ยูเดียนฮอร์ครับผมก็สามารถมาจอยกันได้ครับมาดูพวกเราไลฟ์เป็นที่ด็ดได้ครับเป็นการบันทึกโชว์ของพวกเราครับใช่ครับผมเห็นเระว่าแฟนๆก็ ให้กำลังใจก,กันเยอะอยากเห็นโชว์ว่าจะเป็นยังไงอะไรงี้บางคนก็บอกว่าสปอยหน่อยแต่ว่าถ้าสปอยแล้วก็ไม่สนุกนะครับผมก็มาดูกันเยอะนะครับเราด้วยความที่ว่ารูปแบบแฟนมีทติ้งเนี่ยเราสองคนไม่เคยมีการจัดในไทยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตและก็เป็นพวกอีเวนต์เลยเซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแฟนมีติ้งอันแรกของพวกเราในไทยด้วยก็ฝากติดตามันด้วยครับมผม,ม่บอกได้ไหมว่าไม่เคยเจอเวอร์ชันนี้ของเราส แน่นอนครับผมกคือปกติแล้วอะไรเงี้ยเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตเราก็จะขึ้นกับพี่พี่น้องๆเนาะแต่ครั้งนี้ก็เป็นแฟนมิทของพวกเราสองคนแล้วเราก็เราเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขกันแน่นอนซึ่งเราฉายเป็นสองคนเราก็กังวลกันอยู่มีการคุยกันอยู่ว่าแบบเต้นอยู่เพราะก่อนหน้านี้จะแบบอ่าฟิลแฟนๆก็หกคนสามคู่เอลเอลก็แปดคู่แต่นี้เราฉายเดียวเลยเราก็แบบอืมจะรอดกันไหมสลงสลิงนี่มาเต็มไหมฮะโอ้โหต้องรอดูครับวันนี้ต้องรอดูครับจริงๆแล้วแฟนเดย์ที่ไทยเนี่ยผมตื่นเต้นมากกว่าที่อื่นอีกนะ คือเรารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบบ้านเกิดของเราเราก็อยากทําให้ดีเพราะว่าสเกลก็จะค่อนข้างใหญ่ด้วยใช่ครับโดยด้วยสเกลของยูเนี่ยนฮอลล์แล้วมันเป็นแค่พวกเราสองคนก็ก็พยายามให้เต็มที่ครับมั่นใจว่าจะไม่ตื่นเวทีอย่างแน่นอนครับเอาละจริงๆต้องรอวันจริงต้องรอวันจริงต้องต้นไปไหมครับได้ค่ะนี่เอาแล้วหลับไปไปรันพี่ไปไหมครับไปกันพี่ไปกันไหมครับ เลยนแฟนติดตามกับแฟนมีนะครับผมก็นอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีอีกห้าคู่นะพี่ๆน้องๆก็วันมีวันที่22 23 24บนะผมนอกจากปอนกับภูวินก็จะมีพี่เดชพี่มิกพี่เฟย์ข้าตังพี่ปอพี่บุ๊กครับผมแล้วก็เพื่อนรักจุงดังนะครับผมก็ฝากพวกเราทั้ง5คู่ด้วยนะครับรับโอเคไปครับ